ครับ เธอชื่อว่าน้องมะเหมี่ยวนะครับนะฮะเดี๋ยวเราจะถามเธอว่าเธอมาจากไหนนะครับนะฮะ มะเหมี่ยวครับนะฮะเป็นม้งหรือเปล่า เป็นหรือว่าเป็นคนไทย
เป็นคนไทย
เป็นคนไทยเหรอฮะพูดภาษาไทยชักไหม
ชะค่ะ
ชักมากเลยเหรอคงไทยแท้ๆนะ
ค่ะ
ครับคือโอเคนะอ่าแล้วมาหาพี่เนี่ยมาเจาะแก้มเนี่ย เราฉีดวัคซีนหรือยัง
ฉีดแล้วค่ะ
ฉีดแล้วเหรอฮะ เข็มแรกอะไรนะ
ไฟเบอร์
ไฟเบอร์ เข็มที่สองล่ะ
ฟอร์มาลีน
เฮ้ย <laughs> โอ้ยนะคนข้างได้ยินนะ แสดงว่าสุดยอดเลยนะ โควิดแม่งหนีหมดเลย โอเคนะ อ้าวขอบคุณมาก บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ บ๊ายบาย เออไทยแท้ชักมาก พูดชักจริงๆนะ ครับสาวน้อยมาจากจังหวัดไหนเรา
ร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดนะครับนะฮะก็คืออยากจะเจาะแก้มกับพี่ใช่ไหม ใช่ไหมครับนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็เดินทางมาไกลครับท่านผู้ชมอยากจะเจาะแก้มด้วย เดี๋ยวเราจะเจาะให้แต่เดี๋ยวขอดูรายละเอียดนะฮะเกี่ยวกับผิวหน้าแล้วก็ใบหน้าก่อนนะครับนะ เดี๋ยวเราอบรมก่อนก่อนเจาะนะครับนะการเจาะแก้มนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราต้องอบรมนะฮะสามสิบนาทีนะครับนะฉะนั้นต้องเตรียมตัวให้พร้อม
พี่ไปขี้ก่อนเถอะค่อยมาเจาะให้หนูแล้วพี่จะตดขนาดนี้
โทษนะ ไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวขอขี้แป๊บนึงนั้นเดี๋ยวค่อยมาเจอกันนั้นจะไม่ไหวแล้วไปละ
บุรุษชายผู้นี้คือนักซี่แห่งหุบเขาหีบาน เขาลอยมาตามลำธารแม่น้ำหำไหล ชายที่ไม่เคยโหยหาสิ่งใดนอกจากหีเพียงสิ่งเดียว ถ้าใครพบเห็นชายคนนี้อยู่ที่ใดแสดงว่าต้องมีหีอยู่ที่นั่น สตรีนางใดพบเห็นชายผู้นี้โปรดจงระวังหีของพวกท่านไว้ให้ดี เพราะถ้าเขาหมายปองจ้องที่จะซี่ใครแล้วแล้วก็ รับรองเลยว่า ชีวิตสตรีนางนั้นจะต้องตกตะกำลำบากชะตาหีจะขาดภายในเสี้ยววินาทีเป็นแน่แท้ลักเลย
ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว
เผ็ดจริงๆเลยนะ ตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูปานนั้นเชียว โดนนิดเดียวยิ่งแสบยิ่งเผ็ดร้อน แต่จะเผ็ดยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพอจะพังเราก็กินเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ พร้อม
ข่าวด่วนช่อง JACK DORSON น้องคนนี้ไปฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกามานะครับ อาการเขาเป็นแบบนี้เลยครับนะฮะเรามาดูกันว่าอาการเขาเป็นอย่างไรครับนะฮะ อย่างที่เห็นแล้วครับนะฮะเสียงเขาโหยหวนมากครับนะฮะไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรกับเขานะครับนะฮะแล้วเราจะดูเฝ้าดูอาการของเขา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงภายในวันนี้ครับ จบข่าวด่วนจากช่อง JACK DORSON สวัสดีครับ
ผู้หญิงทั้งหลายต้องขออภัยไว้ด้วย ถึงจะสุดสวย ขอโทษด้วยไม่ยุ่งสตรี รักแต่กระเทย รู้ไหมเอ่ยรักเท่าชีวี ขอเพียงล้างตูดให้ดี อย่าให้มีขี้มีพริกติดมา จะขอรักแน่วแน่แต่แม่พุ่มพวง ถึงคนตูดรวงยังรักพุ่มพวงไม่ยอมเลิกลา รักมาเนิ่นนาน ถ้าว่างยังหวานทุกครา ยังรักตูดเท่าฟ้า ขอเพียงว่า อย่าเป็นฤทธิ์สีดวง